สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี พระเครื่องทุกท่านนะครับผม ผมโจแจนพระเครื่องนะครับ อี พี ที่สองร้อยหกสิบเก้าแล้วนะครับ มีพระบ้านๆมาแบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี นะครับ สนใจหรือชื่นชอบพระองค์ไหนนะครับ ก็โทรมาปิดโทรมาสอบถามได้ หรืออาจจะขอรูปเพิ่มเติมได้ที่เบอร์นี้ครับ ศูนย์ แปด เก้า สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า เก้า ห้า เบอร์โทรเบอร์ line เบอร์เดียวกันนะครับ ก็มีบริการเก็บปลายทางเหมือนเดิมนะครับ หรือพร้อมสะดวกโอนก็ได้นะครับ มาดูพระองค์แรกเลยนะครับ นี่ฮะพระองค์แรก นี่ครับ อันนี้เป็นเหรียญเอ้ยเป็นรูปหล่อนะครับ รูปหล่อ รูปหล่อหลวงพ่อคำครับ รูปหล่อรุ่นแรกหลวงพ่อคำเป็นพระอ่าเกจิสุพรรณบุรีนะครับ นี่ฮะ เป็นรูปหล่อโบราณท่าน คำว่าหล่อโบราณนี่ครับ นี่ฮะ จะเป็นอย่างนี้ครับคำว่าหล่อโบราณ หล่อแบบที่มี นี่ฮะ ความเก่า แล้วก็ นี่ฮะ ตุ่ม ตุ่มเดือดนี่ครับ หล่อโบราณ ของหลวงพ่อคำนะครับ จังหวัดสุพรรณนะครับนี่ฮะ พระรูปรูปหล่อรุ่นแรกท่านนี่ฮะ นี่ครับสวยๆก็ นี่ครับ พื้นที่เล่นกัน แพงนะครับ นี่ครับ ก็ได้มาแบบนี้มาแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี นะครับนี่ฮะ หลวงพ่อคำนะครับ วัดพุทธลางกูลอะไรนี่ครับ นี่ฮะ จังหวัดสุพรรณใต้ฐานก็เป็นการเก็บตะไบ นี่ฮะ ละเอียดครับ นี่ฮะ รูปหล่อ เนื้ออมเขียวสวยงามครับ ธรรมชาติเขา นี่นะฮะ ดูนะครับ นี่นะครับ สวยงามด้านข้างนี่ฮะ ผ้าเนื้อโลหะเก่าดีครับ เอาเอาสี่ร้อยห้าสิบครับ หลวงพ่อคำนะครับ นี่วัดพุทธลางกูลอะไรจังหวัดที่จังหวัดสุพรรณนะครับเนี่ย นี่ฮะหล่อโบราณ รายการที่หนึ่งครับ ต่อไปรายการที่สองครับ อันนี้เป็นผ้าลีลาครับ เนื้อชินครับ เนื้อชินเงินนะครับ นี่ประหลอดแห้งเดิมๆเลยนะครับ นี่ประหลอดเดิมๆเลย นี่ได้มาอย่างนี้ครับ ผ้าลีลาดูนะครับ เห็นไหมครับ ตามซอกเก่านะฮะ เนี่ยตามซอกจะเห็นความเก่าเขาอยู่ นี่ฮะ เนื้อชินเงินครับ ประหลอดแบบ แห้งๆเลยนะพระ แทบจะไม่ได้ใช้เลยครับนี่ครับ อันนี้ไม่ไม่ทราบกรุและไม่ทราบว่าขึ้นกรุไหนหรือจังหวัดอะไรครับนี่ฮะ คือได้มาแบบนี้ครับ ไม่ค่อยถนัดนี้ร่องรอยการระเบิดของพระนะครับนี่ฮะ นี่ฮะเห็นไหมครับ ระเบิดจากด้านในครับ สู่ด้านนอก เขาก็จะเป็นแบบนี้ครับ นี่ ประหลอดแห้งๆเดิมๆอย่างนี้ครับ นี่เก่าจริงครับ นี่ฮะ นี่คือพระเขาเรียกว่า พระลีลาครับ นี่ฮะ ด้านข้างเขาก็จะเป็นแบบนี้พระกรุ ประหลอดแห้งๆเดิมๆนี่ฮะ เนื้อยุบย่นนี่รอยระเบิด เนี่ยเนื้อย่นย่นเงี้ยแห้งเก่าครับ สี่ร้อยห้าสิบครับผมนี่ฮะ พระลีลาที่ชื่นชอบพระกูนะครับ สนใจก็จัดเลยครับผม รายการที่สอง ต่อไปรายการที่สามครับ อันนี้เป็นพระถ้ำเสือนะครับนี่ผิดพิมพ์ตุ๊กตาเล็กนะครับนี่คาบขี้กุ เดิมๆเลยนะครับนี่ฮะ มาดูนะครับ เขาเรียกว่าพิมพ์ตุ๊กตาเล็กนะครับพระกรุถ้ำเสือนี่ฮะ ดูนะครับ พระคลาสสิกดีฮะน่ารักดี นี่ฮะพระกุ กรุถ้ำเสือนะครับนี่ครับ โอ้โห นี่ฮะ สวยเดิมๆครับ นี่นะครับผม กุถ้ำเสือขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับนี่เอา เอาสามร้อยห้าสิบก็แล้วกันครับนี่ธรรมชาติเขาดูความเก่าดูลาดูลาเก่าดูอะไรเนี้ย นี่ฮะ ความเก่าเขาอยู่ในกุ นี่ฮะเอาสามร้อยห้าสิบครับกุถ้ำเสือนี่ฮะ ตุ๊กตาเล็ก ต่อไปรายการที่ ที่สี่ครับ อันนี้เป็นเนื้อชานหมากครับ สมเด็จปกโพหลวงพ่อเที่ยงวัดม่วงชุมครับกาญจนบุรีนะครับผ้าองค์นี้นี่ ดูนะครับ เดี๋ยวครับ เนื้อสวยและเนื้อดูง่ายๆครับนี่ครับ นี่ฮะเป็นหลวงพ่อเที่ยงวัดม่วงชุมครับจังหวัดกาญจนบุรีครับนี่ฮะ พระดูง่ายสบายตาครับเนื้อผสมชานหมาก หลวงพ่อเที่ยงวัดม่วงชุม เป็นสมเด็จปกโพนะครับนี่ฮะ นี่ครับพระเมืองกาญนะครับนี่ฮะ พี่พี่ท่านใดที่อยู่เมืองกาญนะครับ นี่ฮะต้องจัดแล้วครับนี่รอยตัดพระดูง่ายๆสบายตาครับ พระปกโพหลวงพ่อเที่ยงวัดม่วงชุมเป็นพระสมเด็จเอาสี่ร้อยห้าสิบครับผมพื้นที่น่าจะเล่นกันราคาสูงนะครับ รายการที่สี่ต่อไปรายการที่ห้าครับ รายการที่ห้านี่เป็นอันนี้เป็นคู่อินครับนี่ฮะเป็นเนื้อโลหะเป็นเครื่องรางอีกชนิดนึงครับนี่ฮะ แล้วเนื้อโลหะเก่าๆเนี่ยอินนะครับอินดูนะฮะ โอ้โห นี่อินกอดกันนะครับ นี่ครับอิน เนื้อโลหะเก่าๆเนี่ยน่าใช้ครับผม นี่ครับส่วนพุทธคุณก็ไม่แน่ใจว่าทางเมตตาหรือเปล่านะครับเนี่ย เมตตามหานิยม นี่ฮะ ดูนะครับอินนะครับอินเอาสามร้อยห้าสิบครับนี่ฮะสามร้อยห้าสิบ เนื้อโลหะรายการที่ห้า ต่อไปรายการที่หกครับ รายการที่หก นี่เป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ครับ นี่ฮะ ดูนะครับ แม่เนื้อแห้งแก๊กเลยนะฮะนี่ครับ นี่ครับธรรมชาติของเนื้อเขาโอ้โหสุดๆนี่ฮะรอยปริแยะ ดูด้านหลังนะครับเห็นไหมปริแยะเป็นธรรมชาติ ก็สวยงามด้วยครับเนื้อเนี่ย นี่ฮะ นี่ครับ นี่ครับผมเอาสามร้อยห้าสิบไปแล้วครับสมเด็จรายการที่หก ต่อไปรายการที่เจ็ดครับ ที่เจ็ดมานี่กว่าครับ อันนี้เป็นสมเด็จปกโพอันนี้ไม่ทราบที่ครับแต่เนื้อเขาจัดจ้านมาก นี่ฮะอันนี้รู้ที่จัดไปเลยครับนี่ฮะ ดูนะครับ โอ้โหดู นี่ฮะดูเนื้อครับ โอ้ยเนื้อ มันมีความเก่ามีลารักดำเนื้อเนื้อเก่าจริงครับ นี่ฮะปกโพครับ เนื้อนี่แบบ อือ คือเนื้อแบบ ตุบตับอ่ะ นี่นะฮะ เห็นไหมครับดูเนื้อเก่าคลาสสิกโคตรคลาสสิกเลยฮะดูด้านข้างนะ แม่เลาะพระมีรอยแอนๆนิดๆด้านหลังนะครับเห็นไหมครับ ความเก่า ธรรมชาตินะครับนี่คือพระสมเด็จปกโพครับ นี่ฮะทราบที่จัดไปเลยนะครับ นี่ฮะเอาสี่ร้อยบาทครับสมเด็จปกโพ สวยงามครับนี่ฮะเก่ารายการที่เจ็ดนะครับต่อไปรายการที่แปดครับ ที่แปดนี้เป็นเหรียญเจ้าสัวครับนี่ฮะเหรียญเจ้าสัว มาเลี่ยมเดิมๆเลยครับนี่ฮะเลี่ยมเก่าๆเงี้ยผมนี่ฮะพี่ๆในดูแล้วนะครับมีจานด้วยครับ นี่ร่องรอยการจานเขา ดูแล้วแบบ ชอบหรือใช่นะครับนี่ฮะหูจะเป็นหูเชื่อมครับ นี่ฮะได้มาผมก็ไม่รู้ว่าแท้หรือเก๊ครับนี่ฮะแต่โลหะเขานี่บอกตรงว่าเก่าจริง นี่ สภาพใช้นะครับเจ้าสัวครับ เจ้าสัวห้าร้อยครับผมนี่ฮะ เก่าจริงดูการเลี่ยมครับเลี่ยมเก่าเลยมา นี่ฮะเจ้าสัวสวยๆอย่างเงี้ยเนื้อแดงๆฮะ ดูนะครับ นี่ฮะ ห่วงเชื่อมนะครับนี่เชื่อม รอยแต้มเชื่อมด้านหน้าเหมือนกัน ห้าร้อยครับผมรายการที่แปดครับต่อไปรายการที่เก้าครับ ที่เก้าเอาสมเด็จครับ สมเด็จเป็นสมเด็จนี่ครับพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับ เนื้อจัดจ้านเนื้อออกแบบน้ำตาลน้ำตาลเทาครับ เนี่ย แบบเนื้อเทาโซนเทา แก่มวลสาร นี่ครับมวลสาร สวยงามครับดูด้านข้างนะครับ แม่แล้วดูด้านหลังครับรอยกระดาน ธรรมชาติมาก นี่ฮะเอาสี่ร้อยห้าสิบครับผม ตรงนี้นะขออนุญาตเปิดที่สี่ร้อยห้าสิบ ต่อไปรายการที่สิบเอ็ด สิบเอ็ดนะครับ อันนี้เป็นพระรอดครับ นี่ฮะพระรอดนะครับ ดูครับเนี่ยพระรอด ดูนะฮะ นี่ครับ ธรรมชาติแล้วดูนะดูเส้น นี่ฮะดูเส้นตรงข้างหูครับผิวๆนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับพระรอดดูด้านหลังนะครับเป็นรอย นิ้วมือธรรมชาติครับนี่ฮะ พระรอดนะครับสวยเดิมๆเงี้ยดู นี่ฮะเนื้อดิน เก่าด้วยครับคลาสสิกนี่ฮะพิมพ์ธรรมชาติดีสี่ร้อยครับ ขออนุญาตเปิดที่สี่ร้อย พระรอด ต่อไปรายการที่ สิบเอ็ดครับสมเด็จเนื้อแก่น้ำมันนะครับนี่ฮะแก่น้ำมันเก่าๆนี่ นี่เอาสามร้อยห้าสิบแล้วกันครับเนี่ยดูเนื้อศอกแขนลึกๆนี่ฮะ เนี่ยเนื้อเก่าๆเนื้อออกแก่น้ำมัน มวลสารก็ เยอะครับผมนี่ฮะ นี่ครับ การที่สิบเอ็ดเอาสามร้อยห้าสิบครับผมจัดไป ไปรายการที่สิบสองครับ วัดขวางฐานสูงอันนี้เอาสามร้อยครับผมนี่ฮะ สามร้อย ก้นสวยๆอย่างเงี้ยฮะเนี่ยยุบๆดูนะฮะฐานสูงเอาสามร้อยครับผม รอยการแต่งตะไบ เนื้อหาเอาเก่าสามร้อยครับรายการที่ สิบสองครับ ไปรายการที่สิบสาม สิบสามนี่เป็นเหรียญหลวงพ่อผางครับนี่ฮะเหรียญหลวงพ่อผาง ปีหนึ่งสองนะครับดูฮะเหรียญ น่าจะเป็นเหรียญรุ่นแรกครับดูใบหน้านะครับ ผมไม่รู้ว่าเป็นบล็อกอะไรครับนี่ฮะ เขาบอกว่าบล็อก อ่า คงคาอะไรนี่ครับ นี่ฮะ คงคา นี่ฮะดูเนื้อเนื้อเก่าจริงครับนี่รอยตรงสื่อคมปิดเลยนะฮะ ดูใบหน้านะครับเห็นไหม ดูนะครับเห็นไหมครับ จุดตัดด้านข้างเห็นไหมเป็นฟันเฟืองเลยนะครับ ด้านหลังนะครับเห็นไหมครับยุบย่นนี่ย่นรอยย่น นี่ฮะตรงสือหูปิ้งครับหูปิ้น นี่ฮะเอาสี่ร้อยครับหลวงพ่อผางนะครับปีหนึ่งสองเหรียญรุ่นแรกท่านนะครับ เนี่ยดูหูรู้เลยครับเจาะเห็นไหมครับ นี่ครับหูนี่สวยงามครับเอา ปีหนึ่งสองครับเอาสี่ร้อยบาทรายการที่สิบสามหลวงพ่อผาง ต่อไปรายการที่สิบสี่ครับ สิบสี่มา เอานี่ดีกว่าครับสิบสี่เปลี่ยน เป็นหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับองค์นี้นะครับผมบอกตรงเลยว่า นี่ครับสวยงามแล้วเนื้อแบบจัดจ้านมากนี่เป็นพิมพ์นิยมครับนี่ฮะ แล้วเนื้อเขานี่แบบโอ้โหตับเลยนะฮะ นี่ครับ นี่ครับผม นี่ฮะ หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมใต้ฐานเขาเห็นไหม นี่ฮะเลี่ยมเปิดใต้ฐานให้เห็น ช่อชนวนและโลหะความเก่าเขาดู นี่ฮะ แบบโอ้โหเนื้อสวยจริงนี่ครับหลวงพ่อเงินครับพิมพ์นิยมครับ องค์นี้ขอห้าร้อยห้าสิบครับผมนี่ฮะต้องจัดแล้วนะครับห้าร้อยห้าสิบ ดูนะครับแม่ คลาสสิกและสวยจริง นี่ครับรายการที่สิบสี่นะครับห้าร้อยห้าสิบต่อไปรายการที่สิบห้า นี่สมเด็จฐานแซมครับฐานแซม เนื้อจิจ้าจัดจ้าน ดูนะครับฐานแซมเอาสามร้อยห้าสิบก็แล้วกันครับอ่ะ นี่ฮะดูนะฮะ โอ้โห นี่นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้ฮะเนี่ยร่องรอยการ ปาดคูดเป็นธรรมชาตินะครับเนี่ย เนี่ยเอาสามร้อยห้าสิบครับฐานแซมรายการที่สิบห้า ไปรายการที่สิบหก สิบหกมาครับ เอานี่ดีกว่าครับสิบหก สิบหกเป็นพระปิดตาครับอันนี้ปิดตา ไม่ทราบที่ครับยันยุ่งๆนี้ฮะนี่ฮะดู ปิดตาไม่ทราบที่แต่โลหะเขาบอกตรงๆเลยนะครับว่าโลหะเขานี้ นี่ฮะที่มาที่ไปนี่โอ้โหโลหะดีมากเลยนะครับ เดี๋ยวดูนะครับด้านหลังเป็นยันม้วนขนมจีนเลยนะฮะนี่ฮะ โอ้โหแซบเลยดูปิด ปิดทวาร ก็ปิดหูครับแล้วก็มาปิดตาครับผม นี่ฮะ น่าจะเป็นสายใต้หรือเปล่าไม่แน่ใจใต้ฐานก็จะเป็นนี่ฮะการตัดช่อนะครับ นี่เอา นี่ขออนุญาตเปิดที่ห้าร้อยบาทนะครับพระปิดตา นี่ฮะ สวยๆอย่างนี้นะครับนี่คลาสสิก ดูนะฮะ เจ้าของเลี่ยมมาใช้อย่างดีเลยครับแต่พุทธคุณสูงครับกรอบแตกเลยนะฮะนี่ฮะ พุทธคุณสูงกรอบเลยแตกนะครับ สุดยอดครับเอาห้าร้อยครับผม รายการที่ สิบหก ต่อไปรายการที่สิบเจ็ดครับผม สิบเจ็ดนี่ฮะ อันนี้เป็น นี่ครับ พระแก้วครับพระแก้วหลวงพ่อเจียมนะครับหลวงพ่อเจียง หลวงพ่อเจียงสมุทรสาครนะครับนี่ฮะ นี่นะครับเดี๋ยวขออนุญาตแกะเลยนะครับ นี่ครับหลวงพ่อเจียง เป็นพระแก้วครับแก้วขุ่นนี่ฮะ สวยตะเข็บเดิมเอาสี่ร้อยห้าสิบนะครับพระแก้วหลวงพ่อเจียงนะครับ นี่ฮะสวยเดิมๆสี่ร้อยห้าสิบ นี่ฮะโอ้โหพระ ดูนะครับนี่ฮะใบหน้าดูตะเข็บข้าง นี่ฮะ สี่ร้อยห้าสิบต้องจัดแล้วครับผมนี่ฮะ นี่ครับพระ สวยสมบูรณ์ไม่มีกระเทาะไม่มีวินนะครับ นี่ฮะสี่ร้อยห้าสิบหลวงพ่อเจียง รายการที่สิบเจ็ดนะต่อไปรายการที่สิบแปด สิบแปดมาครับ พระสมเด็จนะฮะ พิมพ์ใหญ่นะครับ สวยเดิมๆอันนี้เอาสี่ร้อยห้าสิบแล้วกันครับ นี่ครับขออนุญาตเปิดที่สี่ร้อยห้าสิบแล้วเนื้อจัดจ้านเนี่ยเนื้อมวลสาร จัดจ้านแล้วผิวเก่าๆเนี่ยเนี่ย นี่ครับ เนี่ยเป็นเป็นก้อนก้อนเลยครับ นี่ครับ ดู โอ้โหเม็ดมวลสาร พระจะมีรอยบิดตัวเล็กน้อยแอน นี่ฮะ มวลสารก้อนเอาสี่ร้อยห้าสิบครับรายการที่สิบแปดนะครับนี่ฮะ ขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับผมรายการที่สิบแปด ต่อไปรายการที่สิบเก้าครับ สิบเก้านี่เป็นพระปิรันเปลวเพลิงเล็กนะครับ นี่ครับเปลวเพลิงเล็กหรือเปลวเพลิงใหญ่ไม่รู้นะครับนี่ฮะ ได้มาแบบนี้ครับแล้วเดิมๆด้วยบ้านๆด้วยครับโอ้โหดูคลาสสิกไม่คลาสสิกดูนะฮะ ดูนะฮะ เราดู โอ้ยดูดู คราบไข่ธรรมชาติปกคลุมครับ สี่ร้อยห้าสิบครับรายการที่สิบเก้านะครับนี่ฮะพระปิรันสี่ร้อยห้าสิบ ต่อไปรายการที่ ยี่สิบครับยี่สิบ ตะกรุดหลวงพ่อกวยครับนี่ฮะตะกรุดขาปินโต นี่ครับพร้อมเชือกเดิมๆแล้วลูกสะกดนะครับนี่ฮะลูกสะกดชัดเจน มีเม็ดงาขั้นสองเม็ดครับนี่ฮะ นี่ฮะมางาขั้นอันนี้ตัวจริงครับเดิมๆแล้วไม่ได้ใช้ด้วยนะครับ นี่ฮะดู โอ้โหแล้วพระแล้วตะกรุดเขานี่ครับบอกตรงเลยว่า สวยเดิมๆครับนี่พี่ใดน่าสะสมน่าใช้นะครับ นี่เอาเอาเจ็ดร้อยห้าสิบครับผมตะกรุดนะครับนี่ครับบวกบางๆครับ นี่ฮะสวยเดิมๆรายการที่ยี่สิบครับตะกรุดหลวงพ่อกวยครับการันตีให้เลยครับหลวงพ่อกวยแน่นอนครับ ต่อไปรายการที่ ยี่สิบเอ็ดครับผม ยี่สิบเอ็ดนี้ดูนะครับ นี่ เป็นพิมพ์เป็นหลวงพ่อโตวัดบางกระทิงครับพิมพ์มารวิชัยนะครับภาพนี้บอกตรงว่าสวยงามมากครับ แล้วพระใช้มานะครับนี่ฮะ นี่ฮะหลวงพ่อโตวัดบางกระทิงนะ ดูนะครับ พระใช้มาแล้วดูตามซอกครับนี่ฮะ เก่าจริงแล้วเนื้อเขานี่จัดจ้าน นี่ฮะ บางกระทิงครับบางกระทิง นี่ครับ ยังเห็นหน้าตาลำไรอยู่นะครับนี่ฮะ โอ้โหแล้วเนื้อนี่บอกตรงเลยว่า นี่ฮะ ด้านหลังครับจะมีรอยแบบรอยปาดเล็กๆคูดนี่ให้เห็นครับแต่พระ สภาพใช้มานะครับนี่ฮะ เราดู ใต้ฐานเขานะครับเห็นไหม โอ้เนื้อเก่าจริงครับอันนี้บ้านๆเลยนะ พระสภาพใช้มา พอโตวางเฮงเอาเอาห้าร้อยห้าสิบครับอันนี้ดูง่ายครับเนี่ยนี่นะครับ ดูนะพระอาจจะใช้มาลื่นมั่งนะฮะเป็นธรรมชาติห้าร้อยห้าสิบครับรายการที่เบ็ดโตวัดบางกระทิง โอ้สุดยอดครับตรงนี้ ต่อไปรายการที่ อ่า ยี่สิบสองครับ ยี่สิบสองนะครับ อันนี้เป็นนี่ฮะหลวงปู่ทวดครับหลวงปู่ทวด คุณแม่บุญเรือนโตบุญเติมนะครับอันนี้ของคุณแม่บุญเรือนนะครับแล้วเราอันนี้เป็นยันครับยันของคุณแม่นะครับแล้วเนื้อ หลวงปู่ทวดเนื้อผงนะครับ สวยมากๆครับองค์นี้นี่แห้งแก๊กเลยนะฮะ นี่ครับน่าใช้มากแล้วดูบ้านๆนะนี่ฮะผิวบ้านเลย เป็นหลวงปู่ทวดคุณแม่บุญเรือนนะครับสร้างราวๆสองสี่เก้าเก้ากว่าเก้าเก้าเก้าเจ็ดเก้าแปดดูประมาณนี้ครับ ข้อมูลก็ไม่ค่อยเป๊ะนะครับผม นี่ฮะก็ นี่ครับ เป็น แม่พยันนะฮะ นี่ครับ ออกวัดอะไรนะไอ้วัดอะไรผมไม่แน่ใจนะครับนี่วัด วัดโพสัมพันธ์อะไรนี่ครับ นี่ครับ นี่เป็นหลวงปู่ทวดคุณแม่บุญเรือนนะครับนี่ฮะรถสวยเดิมๆสวยมากๆครับนี่ฮะพระน่าใช้จริงๆ ดูนะครับ นี่ครับ พระองค์นี้นะครับนี่น่าใช้ ดูนะครับ แล้วดูง่ายด้วยคุณแม่บุญเรือน ดูนะฮะนี่ยันเขา นี่ครับ การันตีเลยครับของคุณแม่บุญเรือนครับโตบุญเติม พระน่าใช้ทวดนะครับเอาหกร้อยห้าสิบครับองค์นี้นะฮะขอราคานิดนึงนะครับ นี่ฮะ นี่ครับหกร้อยห้าสิบ คุณแม่บุญเรือนต่อไปรายการที่ ยี่สิบสามครับอันนี้เป็นหลวงพ่อเงินนะครับหลวงพ่อเงิน อ่านี่ครับ นี่ครับ ยี่สิบสามครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงิน นี่ฮะเป็น น่าจะเป็นพิมพ์ขี้ตาครับผม จีวรคว่ำครับนี่ฮะดูจีวรคว่ำ เราดูใบหน้าเขานะครับนี่ฮะ เราดูนะครับ ตามซอกเห็นไหม ซอกสาสนิมแดงลึกๆเงี้ยนี่ครับ แล้วผ้าเขานะโอ้โหแล้วจมูกอย่างอย่างเฉินลงเลยครับจมูกโด่งครับนี่ฮะ ดูตะเข็บข้างนะครับ อือหือเนื้อ สาสนิมแดงนี่ฮะเห็นไหมประกบหน้าประกบหลัง เห็นไหมครับจะแหงนอย่างนี้ครับหน้าจะหนาหลังจะแบบจะเป็นอย่างนี้ครับนี่ ตำราหลวงพ่อเงินวัดบางคลานเลยนะครับนี่ฮะตะเข็บดูนะครับ โอ้โหพระคลาสสิกมากแล้วเนื้อเขาเนี่ย นี่ฮะ นี่ครับเนื้อเขาสวยจริงแล้วดูก้นนะครับ เห็นไหม ก้นธรรมชาติมากดู โอ้โหพระ ต้องจัดแล้วครับอย่างนี้ครับเนี่ย เจออย่างนี้นี่ต้องจัดครับนี่ฮะ ไปเดินหาในสนามแทบไม่เจอเลยครับเนี่ย หลวงพ่อเงิน พิมพ์ขี้ตาจีวรคว่ำครับผมดูเป็นสีชายว่าครับจีวรคว่ำนะนี่ฮะ ก็สวยงามจริงดูนะฮะดู นี่ฮะ โอ้โหแล้วพระ นี่ เห็นไหม สวยจริงๆครับนี่ครับ ใต้ฐานดู นี่เอาเจ็ดร้อยบาทเลยครับผมรายการที่ ยี่สิบสามขออนุญาตเปิดที่เจ็ดร้อยบาท ต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่ครับ ยี่สิบสี่เอามาครับ ยี่สิบสี่นี่เป็น หลวงพ่อผางครับ นี่ฮะหลวงพ่อผาง อันนี้เลี่ยมเงินนะครับเจ้าของเลี่ยมเงินไว้นะครับนี่ฮะ หลวงพ่อผางปีหนึ่งสองสภาพใช้นะครับ เลี่ยมเงินมานี่ฮะตรงสือดู ตรงสือคมๆชัดๆเนี่ย เราดูนะครับดูใบหน้าหลวงพ่อนะครับ เห็นไหมครับ ใบหน้าหลวงพ่อผาง โหสวยจริงครับเนี่ย นี่นะครับผม นี่จะเป็นบล็อกคงคาหรือคงเคไม่รู้ครับนี่ฮะแต่ก็ได้มาแบบนี้ครับเลี่ยมเงินมานะครับนี่เงินแท้นะครับเลี่ยมเงินแท้ นี่ครับ เอามาแบ่งปันพี่ๆนะครับเลี่ยมเงินแท้เนี่ย เลี่ยมเงินก็โอ้โหเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย เอาเก้าร้อยห้าสิบครับเอาหลวงพ่อผางเก้าร้อยห้าสิบดูนะครับลมดำสวยๆโอ้ต้องจัดครับเก้าร้อยห้าสิบราคานี้ครับเลี่ยมเงินด้วย ไม่แพงอย่างที่คิดนะครับต่อไปรายการที่ ที่ยี่สิบห้าครับยี่สิบห้าเป็นสมเด็จวัดระฆังครับนี่ฮะแล้วดูนะครับกรอบตลับพุกมาอย่างนี้เลยครับวันนี้แถมตลับพุกให้ด้วยนะครับ ใครปิดองค์นี้นะครับ รับตลับพุกไปเลยครับเจ้าของใส่อยู่หรือคล้องอยู่นะครับ ขออนุญาตแกะนะครับผม นี่ครับสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่แกะมาแล้วครับนี่ฮะ โอ้ยแน่นโป๊กเลยนะฮะเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ นี่ครับแกะมาแล้วนะครับนี่ฮะสมเด็จ วัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ โอ้โหองค์นี้บอกตรงว่า อยู่ในตลับพุกนี้ต้องสวยงามแน่นี่ฮะ ดูนะครับ ดูด้านหลังนะครับแม่เนื้อ องค์นี้นะฮะโอ้โห มีหน้าเจ้าของถึงใส่ตลับพุก นี่ครับ รักมาก ดูเนื้อนะครับ โอ้ยเนื้อจิตจ้าจัดจ้านครับนี่ฮะ นี่ฮะ นี่คราบแป้งเดิมๆครับตามซอกเห็นไหมครับนี่ฮะแล้วเม็ดมวลสารเขาจัดจ้านดู พระนะครับไม่ได้ผ่านการปัดแต่งอะไรนี่ฮะ คราบ เขาเรียกว่าคราบอะไรนะจากจงอยากใยขี้ฟุ้งขี้ฝุ่นนะ ตามซอกเห็นอยู่นะนี่ครับ นี่เม็ดแดงครับ นี่ครับไล่ไปทีละจุดนะครับดูไปหน้าดูเสียนนะครับ แล้วดูด้านข้างตัวตัดเห็นไหมครับ ดูด้านหลังกันนะครับ นี่ฮะมวลสารเขา โอ้ยพระองค์นี้นะ ต้อง จัดแล้วครับนี่มวลสารเขาจริงนะเนี่ย ดูนะฮะ นี่คราบแป้งเดิมครับนี่ฮะ สมเด็จรายการที่ยี่สิบห้าครับสวยเดิมๆพร้อมตลับพุกเลยนะครับ นี่ครับมาพร้อมตลับพุก นี่นะครับ องค์นี้นะครับขออนุญาตเปิดที่เอาเก้าร้อยห้าสิบครับผม จัดไปนะครับรายการที่ยี่สิบห้านะครับ เก้าร้อยห้าสิบต่อไปรายการที่ยี่สิบหกครับ ยี่สิบหกมาฮะ เอานี่ดีกว่าครับยี่สิบหกเป็นพระสมเด็จนะฮะผมดูเป็น อ่าน่าจะเป็นสังคติครับ นี่ฮะได้บ้านๆมานะครับนี่กรอบดูกรอบเก่าก็รู้เลยครับเนี่ย สังคติเป็นไม่เป็นพิมพ์บางขุนพรหมครับนี่ครับ นี่ครับสังคติบางขุนพรหม ดูข้างหลังนะครับเห็นไหม ด้านข้างด้านหน้าครับเห็นการตัดของเขาเป็นธรรมชาติมาก ดูนะครับอันนี้น่าจะเป็นสังคติ มีหูหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ดูเนื้อเขานะเนี่ยเห็นไหมครับ นี่ เนื้อความเก่าเขา โอ้โหดู นี่ฮะ ดูนะครับเนื้อเขาแก่งเป็นธรรมชาติมากครับ ดูด้านหลังนะครับ อือหือเนื้อ พระสวยงามจริงครับ นี่นะครับ ดูไล่เนื้อนะครับโอ้โหเนื้อ นี่ฮะ นี่ครับ นี่คือรายการที่ยี่สิบหกนะครับ เนี่ยพระชุดนี้จัดจ้านจริงๆครับนี่ฮะ โอ้โห นี่ครับพระสมเด็จรายการที่ ยี่สิบหกนะครับพี่ๆใดที่ชื่นชมหรือชื่นชอบนะครับพระสมเด็จนะครับ จัดไปครับรายการที่หก อันนี้เอาแปดร้อยบาทนะครับ แปดร้อยบาทเดิมๆเลยนะครับ นี่นะฮะสังคติ มีหูครับแปดร้อยบาท ต่อไปรายการที่ นี่ครับรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับอันนี้เป็นพระซุ้มกอพิมพ์กลางนะครับนี่ ใช้จนห่วงหูหักเลยนะครับนี่ครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตแกะเลยนะครับ ใช้มานะครับจนหูหักเลยนี่ฮะ พระซุ้มกอพิมพ์กลาง นี่ฮะสวยเดิมๆดูนะครับ ตรงนี้นะครับบอกตรงว่าจัดจ้านมากดูเนื้อนะครับ ดูคราบความเก่าเขานะฮะเนี่ยพิมพ์กลางนะครับนี่ ซอกลึกเห็นไหมครับ เป็นลาดำเกาะแล้วองค์พระมีดินเกาะ เนื้อนะครับสวยงามพิมพ์กลางนี้เก่า คลาสสิก ดูด้านหลังนะครับเห็นเม็ดกรวดเม็ดแร่ ร่องรอยความเป็นธรรมชาตินี่ครับ พิมพ์กลางนะครับองค์นี้นี่ขอราคานิดนึงนะครับนี่ฮะ นี่ครับเจ้าของรักมากเลยต้องแบ่งเข้ามาครับนี่เอาเก้าร้อยครับผมพิมพ์กลางนะฮะหายากจริงลองเทียบพิมพ์ดูนะครับ นี่นะครับ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับต่อไปรายการที่ยี่สิบแปดครับ ยี่สิบแปด เอานี่ครับ นี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับองค์นี้สวยจัดจ้านมาก ให้ดูนะครับผม นี่ฮะ รายการที่ยี่สิบแปดนะครับดู ดูความลึกความลึกนะครับนี่ลึกจีวร ดูเนื้อสาสนิมแดงดูใบหน้านะครับนี่ โอ้โหดู ความเก่าความคลาสสิกเขานี่ฮะ ใต้ฐานนะครับนี่ธรรมชาติเลยนะครับนี่ครับ หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ สวยงามมาก นี่ฮะ นี่ครับ นี่ครับพี่ใดชอบนะครับ หรือแบบ สวยงามดูแล้วชอบ จัดเลยครับผมองค์นี้เอาเจ็ดร้อยบาทครับรายการที่ยี่สิบแปดครับ ไปรายการที่ยี่สิบเก้าครับ ยี่สิบเก้านะครับ นี่ฮะรายการที่ยี่สิบเก้าครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับหลวงปู่ทวดองค์นี้นะฮะเนี่ย ผมดูแท้นะครับแต่ไม่รู้วัดครับว่าเป็นวัดไหนนะครับสร้างมา นี่ครับ พี่เพี้ยนใดนะทราบข้อมูลหรือรู้ที่นะครับหรือมีข้อมูลอยู่แล้วนะครับดู เนื้อโลหะเก่าเนี่ยนี่ฮะ อันนี้นะครับผมซื้อมาด้วยคำว่า พระแท้ครับแต่ไม่รู้วัด นี่ฮะ ดูนะฮะ ความเก่าเขาโลหะเขาอมเขียว นี่ครับ นี่ดูความเก่าตามซอกขี้เบ้ามีเลยนะครับนี่ฮะขี้เบ้าตาม ซอกพระดำๆเนี่ยนี่ดูใบหน้านะครับ นี่ครับผมดูไม่รู้วัดจริงไม่หาวัดไม่เจอครับ เนี่ยการแต่งนี่ฮะ เอา ขออนุญาตเปิดเอาทุนคืนนะครับหนึ่งพันแปดร้อยบาทนะครับนี่ฮะ นี่ครับหนึ่งพันแปดร้อยบาทนะครับ นี่ใครทราบที่จัดไปเลยครับรายการสุดท้ายครับรายการที่ยี่สิบเก้า ก็ประมาณนี้ครับผมหากพี่ๆใดครับชอบภาพไหนหรือสนใจภาพไหนก็โทรมา สอบถามโทรมาปิดได้เลยที่เบอร์ศูนย์ แปด เก้า สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า เก้า ห้านะครับผม ก็มีบริการเก็บปลายทางหรือพร้อมสะดวกได้นะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับสวัสดีครับ